นะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ ศูนย์เจ็ด นะครับ เวอร์ชันสอง รุ่น ศูนย์เจ็ด นะครับ นี่ ส่วนรุ่น ศูนย์แปด ผมไม่รีวิวนะ เพราะว่าขาจับมันเป็นขา crash bar ลักษณะตัวไฟเหมือนกันนะ เพื่อนๆดูนะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด เป็นขาร้อยน็อตแบบนี้ ศูนย์แปด เป็นขาจับ crash bar นะครับ ส่วน ศูนย์แปด ผมไม่รีวิวนะ เพราะว่าแสงไฟเหมือนกับ ศูนย์เจ็ด นะ โอเค นะครับ อันนี้รุ่น ศูนย์เจ็ด สามเม็ดไฟเพื่อนๆ นะครับ สามเม็ดไฟนะ โอ้โห เอากันดิทีนี้นะครับ Oak LED โหดไปเลยนะครับ ถ้าใส่ X-Max ถ้าวิ่งจริงๆนี่หูตาแตกนะครับ ต่ำเหลืองสูงขาวแค่นี้ นะครับ สเต็ปเขามีแค่นี้นะครับ ต่ำเหลืองสูงขาว นะครับ อ่า เดี๋ยวให้กล้องดูนะครับ รุ่นนี้ระบบไฟพาสได้ นะครับ รุ่นนี้ไฟไฟยกสูงอยู่เหมือนกันนะครับ นะครับ ดูไฟสูงเห็นไหม ต้นไม้เห็นไหม สังกะสี นะครับ แบบนี้เลยนะ หูตาแตกนะครับ รุ่น ศูนย์เจ็ด โหดจริงๆ รุ่น ศูนย์เจ็ด นะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ ก็เรียวๆนะครับ ศูนย์เจ็ด ไม่มีอะไรมาก ไม่ซับซ้อน ต่ำเหลือง สูงขาว จะไปใส่ Forza X-Max เอ ดี วี เอ็ก เอ ดี วี หรือ Wave ก็ได้ ถ้า Wave ก็ไปหารกับเพื่อนคนละคนละข้างนะครับ ซื้อซื้อกล่องเดียวกันแล้วก็หารคนละข้างนะครับ หูตาแตก เนี่ยลองดูนะ ถ้าถ้าถ้าหลอดเดียวเป็นไง อ้าว จริงๆนะเนี่ยดูดิ เห็นไหมสองหลอด นี่หลอดเดียวดูดิ หลอดเดียวยังขนาดนี้ สองหลอดเห็นไหม นะ เนี่ยเรียวๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคนะครับ ศูนย์เจ็ด นะครับ เรียวๆเลย ประมาณนี้นะครับ สามเม็ดไฟ เต็มๆนะครับ บึ้มๆ โอเค